มาทำความรู้จัก API สาม แพลตฟอร์มที่ทำให้ DApp เข้าถึงข้อมูลและบริการจากโลกแห่งความเป็นจริง ผ่าน Application Programming Interface หรือ API API สาม เป็น Native Token ใช้ชำระค่าคำขอข้อมูลบนเครือข่าย และเป็น Governance Token กำกับดูแลผ่าน ดาว และจัดหาสภาพคล่องในการแลกเปลี่ยนแบบ Decentralized API สาม เป็น Oracle Project สำหรับ API ใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันต่างๆ โดย API มีความสำคัญมาก ๆ เนื่องจาก API จัดหาข้อมูลนอกเครือข่ายให้กับบล็อกเชน หากไม่มีบัญชีแยกประเภทแบบกระจายอำนาจ จะไม่รู้ว่าเหรียญควรมีมูลค่าเท่าไหร่ หรือมีการทำธุรกรรมอย่างไรบ้าง API สาม เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub dot com
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้